ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ จังหวัดอุดรธานีจัดพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันฉัตรมงคล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายนพวัชร สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นำข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชน ประกอบพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันฉัตรมงคล ณ ห้องประชุมใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี โดยภายในงานจัดให้มีพิธีทางสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีได้เปิดกรวยดอกไม้ ถวายราชสักการะพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกล่าวคำถวายอาศิรวาท นวมินทรมหาราชาธิราชราชสดุดี ต่อด้วยผู้ร่วมพิธีร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัย ที่เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ และทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เป็นผลให้ประเทศชาติมีความมั่นคงเจริญก้าวหน้า ประชาชนอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ทั้งนี้วันฉัตรมงคลเป็นวันที่ระลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2493 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปวงพสกนิกรชาวไทยจึงได้ถือเอาวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันฉัตรมงคล เพื่อน้อมรำลึกถึงวันสำคัญนี้ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเมืองออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน